เจ็ดเก้าแปดสิบอันนี้ไม่นับ แปดสิบแล้ว แปดสิบหน่อเย้ แปดสิบหน่อโอ้โห นับกันเหนื่อยเลย นี่ครับนี่คือจาวาแบล็คอายุสิบปี ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมอยู่กับไผ่จาวาแบล็คหรือว่าบางท่านเรียกว่าไผ่ดำอินโดนีเซียครับ ก่อนนี้ปลูกอยู่ที่ไหนนี่ กอนี้อยู่ที่บ้านหนองชะอมครับสวนไผ่นานาพันธุ์หนองชะอมปราจีนกอนี้อายุเท่าไหร่สิบปี นะครับได้มาเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณบังวิทย์ มีท่านหนึ่งถามเลยว่าได้จากใครมาโอ้เราก็ไม่ได้หวงที่จะบอกได้มาจากบังวิทย์ครับสิบปีที่แล้วสองต้นนะครับกอนี้กับกอโน้น หมื่นกับหนึ่งพัน แสดงว่าต้นละห้าพันห้านะครับก็สมัยก่อนก็ราคาแพงมากเดี๋ยวนี้ก็จิบจิบแล้วซื้อขายง่ายทีนี้ลุงให้ดูว่ากอของไอตัวจาวาแบ็กหรือว่าไผ่ดำอินโดนีเซียเนี่ยปกติเนี่ยเขาใช้อะไรกันเขาใช้ลำเป็นหลักเอาไปทำอะไรประดับ นะครับ หลักๆเลยคือประดับแต่ว่าทางอินโดนีเซียจริงก็ใช้ทำบ้านนะครับลำมันอะใช้ทำบ้านใช้ทำเฟอร์นิเจอร์นะครับของอินโดนีเซียเขาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์สวยอย่างนี้เลย นะครับใช้พันนี้แหละ นะทีนี้วันนี้ตื่นเต้นเพราะอะไรรู้ไหม ไม่รู้ศาสตร์ไปศาสตร์มาสังเกตไหมครับกอเนี้ยลุงแอบมาทำการบ้านก่อน เจ็ดสิบสี่หน่อเป็นไปได้ยังไงเดี๋ยวลุงจะมาดูนะครับอ้าวมาลองนับกันหน่อย เราจะมานับหน่อกันนะครับอันนี้ลุงผูกไว้นะเพื่อให้รู้ว่าไม่หลงนะเริ่มจากตรงนี้ไปอ้าวนับนะครับ หนึ่งสองสามตามไม่ทันสี่ ห้าหกเจ็ด แปดแปดแล้วนะเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบเอ็ดสิบสองนะสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้า สิบห้านะสิบหกสิบเจ็ดนี่นี่มุมนี้ดูไปเรื่อยสิบเจ็ดไปเรื่อย สิบเจ็ดแล้วนะสิบแปด สิบเก้า สิบเก้าละสิบเก้าละยี่สิบยี่สิบเอ็ด ทันไหม ยี่สิบสองยี่สิบสามมาตรงนี้ยี่สิบสี่นี่ ยี่สิบสี่ มานะ โอ้มีทางหน้าร่วงยี่สิบห้ายี่สิบห้าแล้วนะมามาต่อจ้า มาดูต่อจ้ายี่สิบห้านะมาดูมุมนี้เลยจ้ายี่สิบห้าแล้วนะมาดูมุมนี้เลย ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ไปเรื่อยไปเรื่อยยี่สิบแปดมาต่อจ้า ยี่สิบแปดแล้วนะ มามุมนี้เลยจ้า ยี่สิบเก้า ไปเรื่อยสามสิบสามเอ็ด มาดูต่อสามสอง สามสามนี่สามสิบสี่นี่สามสิบสี่สามสิบห้า สามสิบห้านะ สามสิบหก สามสิบเจ็ดสามสิบแปด นี่สามสิบเก้าสี่สิบมาต่อ สี่สิบหนึ่งสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหก สี่สิบหกนี่สี่สิบเจ็ด ข้างในนี่สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดข้างในนี่ สี่สิบเก้านี่ข้างในนี่ สี่สิบเก้านะมาไล่มานี้ ห้าสิบ ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามอันนี้นอฟอร์ไม่นับห้าสองแล้วนะห้าสามห้าสี่ ห้าห้า ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้านี่ ห้าเก้านะ หกสิบ หกหนึ่งหกสอง หกสามนี่หกสามแล้ว มาดูตรงนี้จ้า หกสามแล้วนะนี่ หกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ด มาต่อจ้าหกเจ็ดแล้วนะหกแปด หกเก้าเจ็ดสิบหุยแสดงว่าที่เรานับไว้เจ็ดสิบแล้วนะเกิน เจ็ดสิบแล้วนี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดสี่นะมาต่อ มาต่อเจ็ดห้า เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดเก้าแปดสิบอันนี้ไม่นับ แปดสิบแล้ว แปดสิบหนอเย้ แปดสิบหนอโอ้โห นับกันเหนื่อยเลย นี่ครับนี่คือจาวาแบล็กอายุสิบปีกอนี้นี่นะมันมันจะเขาเรียกว่า จะว่ามันรวมสมบูรณ์แล้วดูความหนาดิอ่าถ้าเกิดว่าคล่ำคร่านะก็คือเก่าแล้วครับคำค่าคือแบบไหนเก่า นี่นี่ความดำนี่อย่างเงี้ยคำค่าอย่างเงี้ยมีลายเส้นอย่างเงี้ยเก่า แต่ถ้าเกิดสวยๆนวลๆแบบนี้ใหม่ นี่นี่ นี่ อย่างเงี้ยใหม่ ความโตอ่ะความโตขนาดไหนแล้วเนี่ยสามนิ้วเกินแล้วเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยสามนิ้วเกินแล้วครับ แต่อันนี้อันนี้อันนี้แตกแล้ว นี่ลำนี้น่าจะสี่นิ้วแล้วมั้งเนี่ยสามนิ้วกว่าๆเกือบสี่นิ้วนี่นี่อย่างเงี้ย ที่ที่ลุงกรมเพาะเนี่ยเกือบเกือบสี่นิ้วแล้วเนี่ยเนี่ย ใหญ่มาก แล้วมาดูนี่ที่ตัดมาดูดูครับ นี่ สวยมากนี่ลุงกรมจะไปทำเฟอร์นิเจอร์นะครับนี่ก็รออยู่โอ้โหตอนนี้ทำอะไรไม่ทันเลยครับแต่ก็ดีนะไม่ใช่ไม่ทันแล้วจะดีเนี่ยครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไปแล้วครับนี่คือลำที่เราจะใช้งานตัวนี้มันจะมีข้อดีคือพอหลังจากมันแห้งแล้วเนี่ยความดำยังเหลืออยู่นะครับแต่มัน soft ลงมามันนุ่มลงมามันไม่เข้มไม่ไม่ไม่จัดนะครับนี่คือไผ่ดำจาวาแบล็กส่วนที่เป็นเขียวๆของเขาจะกลายเป็นลายทันทีนี่ สวยครับนี่บางท่านก็ชอบตรงนี้ครับไอ้ที่ไม่มีเขียวๆค่าจะกลายเป็นลายสวยงาม ไผ่ตัวนี้นะครับ มีดำและมีขีดเขียวเห็นไหมครับนี่ นะครับ ขีดเขียวเออแล้วก็ที่ลุงเห็นนะขออนุญาตนะครับ อันนี้ขออนุญาตจริง ๆ เลย มีหลายท่าน ไปบอกว่าไผ่ดำติมอร์คืออินโดนีเซียผิดผิด ผมเห็นแล้วเขาขายกันอยู่ในเน็ต เราไม่ค่อยอยากพูดเรื่องนี้มาก แต่ว่าบอกให้ฟังว่าคุณต้องดูให้เป็นสำหรับคนซื้อนะครับ หน้าตาต้องแบบนี้ นี่คือไผ่ดำอินโดนีเซีย แท้ๆแบบนี้ครับ ชื่อวิทย์นะครับ นี่คือ Gigantochloa atroviolacea ครับ โอเคนะครับ หน่อกินได้ไหม กินได้แต่ว่าอยากกินเลยครับ <laughs> สวยไหมล่ะ ลุงเนี่ยโอ้โหประทับใจมาก สวย เนี่ย เดี๋ยวจะงอมันยืดเนี่ยนะโอ้โห ขนาดไหนนะแปดสิบหน่อแล้วเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ไผ่จาวาแบล็คครับ ตอนนี้ก็ราคาก็น่าซื้อหาแล้วครับ ไม่ไม่ไม่แพงแล้วครับ นะครับ โอเคนะครับ นี่ดูสวยๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ